มวยอย่างนี้มันไม่น่า
ตอนก็จะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ ถึงเวลาที่เด็ดที่ขาดเราไม่มีเลย
ทางด้าน ราชศักดิ์
มวยออกตัวไม่พ้น
ราชศักดิ์ที่เก้าสิบเก้าครับที่เอาชนะคะแนน ศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดหรือว่าเกียรติเพชรเดชาไปแบบสุดมันขาดลอยท้ายๆครับ
เป็นไงศักดิ์เล็ก แม่ มัน คิดผิดตรงยกไหนบ้างคิดว่า
มันโดนยกขา
เหรอ หมดยกสี่นี่เราก็ยังมีความมั่นความมั่นใจเราก็ยังมีว่าเราน่าจะกลับมาชนะได้นะเพราะราคามันถือว่าชิงดำนะแต่เราก็ทำมาเยอะนะ
ต้องต่อยน้ำหนักน้องวันนี้แม่งน้ำหนักเยอะเยอะไป
ยกห้าไปพลาดแข้งแน่ๆเดียวใช่ไหมก็เลย เวทนี้มันมันมันยังไงมันใหญ่ไปไม่รู้ว่าไงหรือมันมัน นี่ครับนี่ครับทีมงาน นะ
ที่ร้อยยี่สิบหกต่อยได้
ก็เต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวเอามีอะไรฝากแฟนมวยหน่อยไหมขอโทษใครบ้างไหม
ฝากเขาเป็นหลักเอฟซีทุกคน วันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
อาจจะให้น้องพักผ่อนครับ